สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักผ่อนนะครับ วันนี้ให้ดูบรรยากาศการพักผ่อนนะครับ ช่วงพักเที่ยง วันนี้ก็เข้าป่านะครับ หาที่พักผ่อน ช่วงบ่ายก็ลุยงานต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ข้างนอกแดดร้อนมากนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศที่พักผ่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดู แดดร้อนมากนะครับ ดีพอมีต้นไม้มีป่าให้เป็นที่ได้หลบพัก ช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ กินข้าวกินปลาเสร็จก็หาที่พักหาป่าหาต้นไม้ มาผูกเปลนอนพักผ่อน ผ่อนเอาแรงครับ ช่วงบ่ายก็ไป ลุยงานกันต่อนะครับ ต้นไม้เยอะมาก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง นราศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ